นี่เป็นภาพต้นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ที่นางเพลินพิศ ภูวิชยากร เกษตรกรชาวบ้านหวายน้อย ตำบลบ้านหวาย อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามได้ปลูกไว้ตามคันคู ภายในสวนเกษตรผสมผสานและโคกหนองนา ซึ่งตอนนี้มะม่วงได้ออกผลที่ดกจำนวนมาก และก็มีผลที่ใหญ่สมบูรณ์ คาดว่าในปีนี้จะให้ผลผลิตที่ดี สามารถนำไปจำหน่ายทั้งผลสุก และก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มะม่วงแผ่นได้เป็นอย่างดีโดยนางเพลินพิศภูวิทยากร เกษตรกรชาวบ้านหวายน้อยบอกว่า ภายในสวนเกษตรผสมผสานแห่งนี้ตนเองได้ปลูกพืชไว้อย่างหลากหลายชนิด ทั้งกล้วยมะม่วงและก็ไม้ผลไม้ป่า โดยเฉพาะมะม่วง ซึ่งเป็นไม้ผลได้ปลูกไว้จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ต้น ไว้ตามคันคูขนาดใหญ่ และพื้นที่ว่างเปล่า ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ เช่น แก้วขมิ้น มะม่วงแก้ว มะม่วงเขียวเสวย น้ำดอกไม้ โดยปลูกสลับแซมกันไป ส่วนการดูแลรักษาก็ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติ เช่น บำรุงด้วยปุ๋ยคอก น้ำหมัก บำรุงดอกผล และก็ไล่แมลง และก็ห่มฟาง เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน พร้อมกันนี้ได้มีการขุดสระน้ำและก็ขุดเจาะน้ำบาดาล เพื่อเก็บกักน้ำไว้สำหรับการเกษตร และนำขึ้นมารดต้นมะม่วงไม้ผลไม้ยืนต้น ส่งผลให้มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี ทำให้พืชไม้ผลต้นมะม่วงเจริญเติบโตและก็ออกลูกออกผลที่ดกจำนวนมากสำหรับผลผลิตในแต่ละปีตนเองก็จะเก็บไปจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้า และชาวบ้านในชุมชนที่มารับซื้อถึงที่ทั้งแบบผลดิบผลสุก และส่วนหนึ่งก็เก็บไปแปรรูปเป็นมะม่วงกวนหรือว่ามะม่วงเชื่อมมะม่วงแผ่น เพื่อถนอมเก็บไว้รับประทานและก็จำหน่ายสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าด้วยครับ